สวัสดีค่ะ พบกับพี่เพร์ล ALLO นะคะ วันนี้จะมาแปลข่าวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่จะไม่มีแล้วนะคะ ในส่วนของโควิดวีซ่านะคะ โอเค เรามาดูผู้หญิงที่ยิ้มสวยตรงนี้กัน เอ้ย เดี๋ยวต้องขอออกตัวก่อนนะคะ พี่เพร์ลไม่ใช่นักแปล ไม่ใช่นักข่าว หรือว่าไม่ใช่คุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะแปลตามสไตล์ของพี่เพร์ลแล้วกันนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ที่ข้างบนเนาะจะมีตัวใหญ่เขียนว่า The Hon Clare O'Neil MP นะคะ เขาคือใครนะคะ คนนี้เนี่ย เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของไซเบอร์นะคะ แล้วก็เขาก็อยู่ในพรรคแรงงานเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการประกาศเลยโดยคนนี้นะคะ เขามีขึ้นหัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเขาบอกว่าตัว Joint Media Release with the Hon Andrew Giles นะคะ ก็คือเป็นแบบ release โดยคุณ Hon Andrew Giles นะคะ ซึ่ง Hon Andrew Giles เนี่ยก็คือเป็นเขาก็อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเขาเรียกว่ารัฐมนตรีว่าการของ Immigration เขาดูแลในเรื่องของการตรวจคนเข้าเมือง Citizenship ก็คือเป็นราษฎร และก็เป็น multicultural นะคะ ก็คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ ก็เขาจะช่วยดูทางด้านนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในพรรคแรงงานเหมือนกัน มาดูกันเลยนะคะ ตัวข่าวนี้ค่ะมาเกิดขึ้นในวันที่ Thursday 31st August 2023 นะคะ ก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ เราแปลกันสนุกๆนะคะ ก็คือเขาบอกว่า The Albanese Labor Government is closing the pandemic event visa นะคะ ก็คือตัวรัฐบาลกลุ่มแรงงานของ Albanese เนี่ย ก็กำลังจะปิดตัวโควิดวีซ่าลงนะคะ หรือปิดไม่ให้ยื่นแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า from February 2024 the visa will be closed to all applicants. This will be provide certainty to our visa system now that the circumstances that drove the operation of the visa no longer exist. ก็คือตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ หรือปี 2024 ผู้สมัครทุกท่านเนี่ยจะไม่สามารถแบบว่า apply ตัววีซ่าตัวนี้ได้ เพราะว่าวีซ่าตัวนี้จะไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็คือปิดเลย no longer exist นะคะ ก็คือไม่มีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเป็นยังไงต่อ แล้วก็ from the 2nd September 2023 the pandemic event visa will only be open to applications from existing pandemic event visa holder นะคะ ประโยคนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะ เขาก็บอกว่าหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปหรือวันที่ 2 กันยายนปีนี้นะคะ 2023 เนี่ย ก็คือตัวโควิดวีซ่าจะเปิดให้สมัครเนี่ยสำหรับผู้ที่ถือโควิดวีซ่าอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่มีโควิดวีซ่าอยู่แล้วสามารถ apply ได้นะคะแล้วยังไงต่อ All other visa holders will be ineligible for the pandemic event visa นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสำหรับผู้ที่ถือวีซ่าอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียนวีซ่าอะไรก็ตามนะคะ ก็จะไม่สามารถไม่เข้าละกัน คือไม่สามารถที่จะแบบว่า apply ตัว Pandemic Event Visa หรือ COVID Visa ได้นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการโปรโมท integrity นะคะ หมายถึงการโปรโมทแบบความ เขาเรียกว่าเขาก็อยากทำให้มัน perfect นะ สมบูรณ์ สมบูรณ์ คือไม่มีคำว่า integrity เนี่ยคือแปลได้หลายความหมายมากเลย จะแบบมีวินัยเป็นอะไรที่มันสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าการรวมตัวกันนะคะ ก็คือเขาอยากที่จะโปรโมทคือความถูกต้องสมบูรณ์ละกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ everyone with valid pandemic event visa will remain lawful until their current visa expires โอเค ก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับคนที่ถือโควิดวีซ่าที่ยังคง valid อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือใครที่ยังถืออยู่เนี่ย ก็สามารถถือต่อไปได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จนกว่าวีซ่าจะหมดอายุค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอข้ามน้ำถัดไปเลยนะคะ เขาบอกว่า From the 2nd September 2023, new applications will receive a 6-month visa. A visa application charge of 405 Australian dollars will also be introduced นะคะ ก็คือหลังจากวันที่ 2 กันยายน 2023 หรือพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็คือคนที่เป็นผู้สมัครตัวโควิดวีซ่าใหม่เนี่ยทุกท่านนะคะ ก็จะมีการชาร์จเนาะ ปกติโควิดวีซ่าเนี่ยเขาก็จะ free of charge เลยก็คือฟรีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ชาร์จอยู่ที่ราคา 405 เหรียญนะคะ หรือคูณเป็นเงินไทยที่ 25 บาทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10,125 บาทค่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็สนุกมากนะคะ ได้มาแปลให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ตัวนี้ก็ต้องขอชื่นชมรัฐบาลของออสเตรเลียเลยนะคะ ก็คือเหมือนเขาได้เหมือนเห็นข่าวจากจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีการเห็นข่าวเนาะจาก content creator คนหนึ่งที่เขาเป็น Irish Media แล้วเขาก็แบบเขาก็แบบคนคนนั้นเนี่ยเขาก็สงสัยว่าทำไมแบบว่านักเรียนไปที่ออสเตรเลียแต่ว่าเขาก็ไม่ไปเรียนแล้วก็ไปทำงานเลยทำให้โรงเรียนเนี่ยมีความร้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรัฐบาลเนี่ยเขาได้เห็นคลิปนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปแบบดำเนินการต่อเนาะสืบค้น investigate ของเขานะคะ จนมาเป็น action plan แบบมาเป็น action ที่แบบว่าเขาเรียกว่า effect immediately นะคะ ก็คือที่แบบว่าสามารถแบบเหมือนออกนโยบายที่แบบทันทีทันใดเพื่อที่จะจัดการปัญหา labor ครั้งนี้นะคะแล้วซึ่งเรามองว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยก็ทำงานกันได้ดีมากเลยนะคะ ก็สุดยอดมากๆเลยค่ะ ก็แบบวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาแปลนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ได้ฟังการแปลของเพร์ลนะคะ ก็ถ้ามีข่าวอื่นมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังอีกนะคะ เดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของ concurrent COE เนาะ ก็เดี๋ยวเพร์ลมาแปลให้ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ